Good morning นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับนักเรียนชั้นม 2/1 และ 2/2 ทั้งคู่เลยนะครับ ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเฉลยที่ใช้เฉลยแบบฝึกหัดครั้งก่อนนะครับ ที่เราได้เรียนมา อันนี้อยากจะชี้แจงเรื่องอะไรก็คือ มันมีบางคนที่นักเรียนบางคนที่ไม่ได้ทำงานส่งตั้งแต่สัปดาห์แรกที่หยุดไป สัปดาห์ที่ 2 ก็แล้วก็ยังไม่เห็นงาน สัปดาห์ที่ 3 มา ก็ยังจะไม่ส่งงานอีกนะครับ หมายความว่าอะไรคนที่ไม่ส่งงานเนี่ยก็คือ คุณจะไม่มีสิทธิ์สอบปลายภาค เพราะว่าคะแนนช่วงนี้ 3 สัปดาห์เนี่ยปกติเราจะมีสอบ midterm แต่ครั้งนี้มันด้วยเหตุสุดวิสัยนะครับ ก็คือโควิด -19 เนาะโคโรนาไวรัสมันมาสารคาม พอหยุด 3 สัปดาห์ปุ๊บเราก็ไม่ได้สอบ midterm สักทีนะครับทำให้เขาลงมติกันว่าพวกครูลงมติกันว่า จะใช้คะแนนจากผลงานนักเรียนใน 3 สัปดาห์นี้นะครับ ใครที่มีงานส่งก็มีคะแนน midterm ใครที่ไม่มีงานส่งก็ไม่มีคะแนน midterm อย่างนั้นนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครูสามารถเข้าดูได้ด้วยว่ามีใครส่งหรือไม่มีใครส่ง ทุกครั้งที่พวกเราส่งงานอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของเมื่อวานของคลิปครั้งก่อนเนี่ยอันนี้เป็นแบบฝึกหัดเมื่อวาน ซึ่งพวกเราก็จะเห็นเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งรูปแบบหนึ่งแต่สิ่งที่ครูเห็นครูจะเห็นคำว่าการตอบกลับ ครูสามารถเช็คได้เลยว่า2/1เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเข้ากี่คนครูก็เอาเมาส์วางไว้เนี่ย2/1อย่างเงี้ยเข้า8คนอันนี้ครูไม่ได้มาประจานนะแต่ว่าทั้งห้อง30กว่าคนเกือบ40แต่เข้าเรียน8คนอย่างเงี้ยนะครับ2/2คือสีส้ม เข้าเรียน17คนก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับแล้วครูก็คือรู้ละเอียดด้วยว่าใครตอบคนแรกใครอะไรยังไงนะครับ ตอบถูกไม่ถูกนะครับในแต่ละคำถามครูรู้รายละเอียดด้วย ดังนั้นการให้คะแนนของครูนะครับ อันนี้แน่นอนยุติธรรมแล้วก็อิงจากคะแนนด้วยความจริงนะครับว่าแต่ละคนใช้อะไรตอบ หรือตอบถูกไหมนะครับ แต่สำหรับคนที่ตอบผิดก็ยังได้คะแนนนะครับ ยังมีคะแนน แต่คนที่ไม่ส่งงานและไม่ทำงานนะสิคือจะไม่มีคะแนนในช่องกลางภาค และคะแนนก็จะไม่ถึง 50 ทำให้ติดรอติดมศไปไม่มีสิทธิ์สอบไปนะครับ คะแนนเข้าเรียนก็ไม่มีสำหรับ2/1ครูสุภาพนะครับ จะใช้คะแนนตรงนี้นะครับ เพราะว่าท่านได้ชี้แจงมาแล้วได้บอกครูมาแล้วว่าจะใช้คะแนนนี้ให้ฝากครูเช็คด้วยว่าคาบนี้ใครเข้าบ้างใครส่งงานบ้าง ก็คาบนี้ก็คือมีคนเข้าเรียนแค่8คนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ และสำหรับ2/2เรียนกับครูใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวท้ายเทอมนะครับ อาจจะเป็นครูสุภาพเข้าแทนครูนะครับ สักเดือนจนถึงปิดเทอมเลยเดือนมีนาเลยนะครับ อาจจะนะ เพราะว่าครูจะต้องสอนแค่ม.1 แล้ว แล้วก็สำหรับ 2/2 น่าจะดูจากคะแนนเทอมก่อนคะแนนเทอมก่อนน่าจะรู้แล้วว่าครูไม่ปัดนะ คนได้ 79 ครูก็ไม่ปัดเนาะน่าจะเข้าใจกันนะครับโอเค วันนี้เข้าสู่เนื้อหาเลยแล้วกัน ผ่านไป3นาที4นาทีแล้วยังไม่เข้าเนื้อหาเลยนะครับ วันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดครั้งก่อนเลยที่ครูเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ เฉลยแบบฝึกหัด Past Simple Tense บางคนก็ตอบถูกบางคนก็ตอบผิดนะครับ แต่ดีกว่าไม่ตอบอะไร เพราะอย่างน้อยเราก็มีคะแนนใช่ไหมไปดูกันคำถามแรกหลังจากดูคลิปครูถามว่ารูปแบบของ V2 มีกี่ลักษณะอะไรบ้างนะครับ V2 ก็คือ verb 2 verb 2 ก็คือคำกริยาช่องที่2เนี่ยมีกี่ลักษณะอะไรบ้างเรามาดูอย่างที่ครูสอนไปในคลิปนะครับ ประโยคบอกเล่าใน past simple tense ก็คือ subject ครูให้เป็นตัว s ใช่ไหม s v2 แล้วก็ o คราวนี้ v2 เนี่ยไปไอคำถามเมื่อกี้คือถามว่า v2 มีกี่ประเภทกี่ลักษณะใช่ไหมอันนี้ครูเคยบอกไปก็คือมี2ลักษณะนะสำหรับคนที่ตอบถูกก็ได้คะแนนไป1คะแนนคนที่ตอบผิดก็ครูก็จะ 0.5 ไปนะครับ คือแบบปกติแล้วก็แบบไม่ปกติ แบบปกติหมายความว่าไงจากการสังเกตจะเห็นว่าอันนี้คือ verb 1 อันนี้คือ verb ช่อง2นะครับและอันนี้คือ verb ช่อง3ให้เราวิเคราะห์จากกริยาช่องที่เดี๋ยวครูวาดไม่สวยเอาออกก่อนให้เราพิจารณาแค่ verb ช่องที่2ใช่ไหมตรงนี้เห็นไหมว่าถ้าแบบปกติมันคือการเอากริยาช่องที่1มาบวกด้วย ed แบบนี้เขาเรียกว่าปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่า walk ที่แปลว่าเดินก็แค่เติม ed ก็เป็นอดีตให้แหละใช้เล่าอดีต jump เติม ed เข้าไปก็เป็น jumped แปลว่ากระโดด live หรือ live ก็ได้ก็เป็น lived หรือ lived ก็ได้เนี่ยเติม ed เข้าไปใน verb 2ต่อไปไม่ปกติหมายความว่าไงมันไม่ได้เติม ed คือมันผันเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับอย่างที่ครูเคยบอกไปจาก run ที่แปลว่าวิ่งมันไม่ใช่คำว่า run แล้วมาเติม ed เนี่ยเห็นไหมผิด แต่มันเป็น ran swim เปลี่ยนเป็น swam go เปลี่ยนเป็น went อย่างเงี้ยความหมายไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่แค่ใช้เล่าของประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ไปต่อคำถามที่ 2 แล้ว was กับ were ใช้ต่างกันยังไง อย่างที่ครูบอก was were ใช้ต่างยังไงคือ was เนี่ยใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ เอกพจน์หมายความว่ายังไง เอกพจน์หมายความว่ามีหนึ่งสิ่งนะครับ มีหนึ่งสิ่ง ไฮไลท์ไว้เลยนะครับ จำไว้ ว่ามันมีหนึ่งสิ่ง He she it สิ่งของหนึ่งสิ่ง แล้วก็ตาม I ด้วยนะ I ที่แปลว่าฉันนี่แหละ ถ้าพวกนี้ขึ้นต้นประโยคเมื่อไหร่จะใช้ was ในทางกลับกัน were ถ้าเป็น subject ที่เป็นพหูพจน์พหูพจน์คือมากกว่า 2 นะครับ ขึ้นไป 2 อันขึ้นไป คือ you we they แล้วก็สิ่งของสองสิ่งขึ้นไปนี้จะใช้ were เวลาพวก you we they สิ่งของสองสิ่งขึ้นไป ขึ้นต้นประโยคเมื่อไหร่ใช้ were แต่ถ้าสิ่งของหนึ่งสิ่งขึ้นต้นประโยคเมื่อไหร่ใช้ was นั่นเอง นี่คือวิธีการใช้ที่ต่างกัน ต่อไปคำถามที่ 3 not be เปลี่ยนเป็นอะไร ถ้า not be ud ขึ้นต้นมาวงเล็บแล้วก็ not be ใช้เป็นยังไงนะครับ ก็มาดูในที่ครูบอก ปกติรูปปฏิเสธเนี่ย มันจะเป็น subject บวก didn't ใช่ไหม แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 1 แล้วก็ตามด้วย object didn't บวก verb 1 คราวนี้ปกติแล้วนะ สมมติถ้ามันไม่ใช่ not be เนี่ย มันก็จะเป็น didn't ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 อย่างเช่นครูบอกว่า John ขอโทษนะครูใช้เมาส์เขียนมันเลยไม่อันนี้ John ไม่ได้วิ่ง กูก็จะใช้ didn't run เมื่อวานนี้ก็คือ yesterday ใส่จุด full stop ก็เป็น John didn't run yesterday เห็นไหมว่าครูใช้ run ช่องที่ 1ครูไม่ได้ใช้ John didn't ran ครูไม่ได้ใช้คำว่า ran นะ ใช้คำว่า run แทน แต่ในทางกลับกันถ้ามันเป็น not be ให้เราใช้กฎตาม was were เลย คือใช้เป็น wasn't กับ weren't ไม่ได้ใช้ didn't be นะ อันนี้ต้องจำนะครับ เพราะว่าพวก was were เนี่ยเป็นกริยาเฉพาะนะครับ ต้องจำ จำได้ก็เก่งทำข้อสอบได้นะครับ ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว ใครจำไม่ได้ก็ถือว่าก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าอยากให้พัฒนาตัวเองครูอยากให้พัฒนาเนาะ ต่อไปคำถามข้อสุดท้าย ทำไม didn't ต้องตามด้วยกริยาช่องหนึ่งทำไมไม่ใช่ verb 2จำไว้ลูก ก็ past sim เนี่ยมัน past คืออดีต มันก็ต้องใช้ verb 2เล่าไม่ใช่เหรอครูใช่ไหมประสบการณ์ แต่อย่าลืมว่าพอเราใส่ didn't ไปแล้ว did เนี่ยเป็น verb ช่องที่ 2 ของคำว่า do does ใช่ไหมลูก did เป็น verb ช่องที่ 2 อยู่แล้ว ดังนั้น did not หรือ didn't เนี่ย โอ้ทำไมครูขีดเส้นไม่ตรง เดี๋ยว เอายางลบแป๊บ ดังนั้นคำว่า did not หรือ didn't ตรงนี้นะครับ มันแสดงความเป็นอดีตให้ประโยคแล้ว หมายความว่ามันเป็นอดีตให้แล้ว มันเป็น past simple tense แล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องวางหลังสิ่งที่ตามมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น verb 2 นะครับ เขาเลยใช้ verb 1 แทน อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ John didn't run ครูก็ไม่ได้ John didn't ran ใช่ไหม หรือ John ไม่ได้ว่ายน้ำเมื่อวานนี้ ครูก็ไม่ได้บอกว่า John didn't swim yesterday ใช่ไหมครูบอกว่า John didn't swim yesterday ครูไม่ได้บอกว่า John didn't swim yesterday นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเฉลยนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนดูคลิปเสร็จเนาะดูเฉลยเสร็จแล้วให้นักเรียน ไปลงชื่อข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่า เออ ห้องไหนดูคลิปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะก็จะตอบคำถามข้างล่างด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันครั้งหน้า See you next time. Thank you for your watching this video. Thank you. Good luck.